สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูมุมมองการเทรดน้ำมันกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนเก่านะครับ จะเห็นว่าราคามีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยเนาะสำหรับน้ำมันตอนนี้นะครับแล้วจุดที่เราจะรอตอนนี้มีจุดไหนบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าการปิดแท่งเทียนของ time frame month และใน time frame week เป็นอย่างไรนะครับ อ่ะเริ่มต้นกันด้วยใน time frame month นะครับแท่งเทียนของเดือนที่แล้วนะครับ มีการปิดแดงเนาะนะครับ แล้วจะเห็นว่านะครับ2สวิงล่าสุดนะครับ ถ้ามองจาก2สวิงล่าสุดนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้นะครับ เราสามารถจับเป็นสวิงได้เนาะตรงนี้นะครับ ลงมานี้ high นี้แล้วก็ลงมานี้นะครับ ตอนนี้มีการทำhigh high ที่สูงกว่าสวิงก่อนหน้านะครับ ก็จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เป็น QM buy ใน time frame เล็กเนาะนะครับ แล้วซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ ที่เป็นจุดที่แข็งแรงนะครับ ที่รับเขาไว้ได้อยู่หลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตจากปัจจุบันเนาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าถามว่าdemand zone ตรงนี้น่าสนใจไหมนะครับ ไม่มองว่าตรงนี้นะครับมีการ take action หลายรอบแล้วนะครับ อาจจะเป็นแนวรับแนวต้านมากกว่าเนาะในจุดที่ไม้มองนะครับ ต่อมานะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเด้งตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ปรับตัวเด้งตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ามีโอกาสปรับตัวลงมาถึงจุดล่างนี้ได้เลยนะครับ มีโอกาสมารับที่ demand zone ล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็กรอบราคาหนึ่งเนาะที่เราจะรอกันนะครับ แล้วถ้าปรับตัวลงมาตรงนี้นะจุดไหนนะครับ หรือว่าราคาไหนที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับจุดที่ไม้มองนะครับ จะมองเป็น 54.13 เนาะนะครับ 54.13 นะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นจุดที่น่ารับ buy เนาะนะครับ ถ้ารับ buy นะจุดนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะที่ใครจะชอบถือยาวๆนะครับ ก็อาจจะปล่อย run กำไรไปได้เนาะ RR 1 ต่อได้มากกว่า 1 ต่อ 2 นะครับ แต่ว่าระยะอาจจะกว้างหน่อยนะครับ อาจจะต้องคำนวณบริหารความเสี่ยงกันดีๆเนาะนะครับ ของใน time frame month นะครับ โอเคนะครับ drop ลงมาใน time frame week นะครับ ใน time frame week มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวมาขออนุญาตเคลียร์แผนเก่าก่อนแล้วกันเนาะนะครับ โอเคนะครับ ใน time frame week นะครับ จะเห็นว่า week ที่แล้วนะครับ ปิดเป็น hammer แดงนะครับ week นี้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อ ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าซ้ายมือเนี่ยครับมีการทำลาย demand zone มาหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น demand zone ที่มีโอกาสปรับตัวลงมาถึงเขาก็คือตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับหมายมองว่าตรงนี้เป็นจุดที่ถ้าเราจะ buy จริง ๆ นะครับ มันจะมีค่า Fibo อยู่เนาะอย่างที่เราบอกกันว่าเมื่อกี้ถ้าเรามองเป็น QM buy นะครับ ก็จะ buy ได้นะครับ ซึ่งค่า Fibo ที่เขาจะชอบมาใช้กันเนี่ย 78.6 นะครับ เป็นจุดที่น้ำมันน่าจะมีโอกาสปรับตัวลงมาถึงเนาะ ก็คือ 70.33 นะครับ เดี๋ยวหมายตั้งอะไรไปก่อนนะครับ 70.33 เนาะนะครับ แต่ว่าจุดเนี้ยถ้าจะพิจารณาเข้าเล่นจริงๆนะครับ ไม่แนะนำให้ pending นะครับ ไม่แนะนำให้ pending เนาะเพราะว่าแรงขายยังคงเยอะอยู่นะครับ จุดนี้เดี๋ยวไมค์จะรอ confirm ให้นะครับ รอ confirm เป็น QM ให้นะครับสำหรับใครที่จะพิจารณาเข้าเทรด buy เนาะนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเนี่ยใน time frame week นะครับเขาปิด hammer นะครับปิด hammer แรงขายเยอะนะครับ ก็เลยมองว่ามีโอกาสนะครับที่เขาจะปรับตัวลงมาใช้ข้างล่างอีกทีหนึ่งเนาะนะครับจุดเนี้ยก็มองว่าถ้าจะพิจารณาเข้าเทรดนะครับ เราสามารถ run RR ได้มากกว่า1ต่อ1เช่นกัน แต่ว่าให้พี่ๆพิจารณาดูนะว่าตรงนี้ถ้าทำเป็น drop เป็น drop นะครับ drop เป็น drop ระยะทำกำไรก็อาจจะได้แค่1ต่อ1เนาะ1ต่อ1ก็คืออาจจะต้องเก็บก่อน drop เป็น drop ของ time frame week นี้นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับใน time frame week เนาะกรอบราคา buy ก็ได้แล้วนะครับ 67.15 ถึง 70.38 นะครับ 70.36 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้ง alert รอราคากันไว้ณตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอดูก่อนซิว่า supply zone นี้โดนทำลายไปหรือยังsupply zone นี้โดนทำลายไปแล้วนะครับ เลยทำให้หมายมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะม้วนตัวขึ้นได้นะครับ ม้วนตัวขึ้นได้เนาะ แต่ว่าถ้าเขาหลุดเลยก็ต้องยอมนะครับ หยุดหลุดเลยก็ยอมเป็นเด้ง sell แทนนะครับกรอบเด้ง sell ก็จะเด้ง sell ไปถึงจุดใน time frame month ที่เราวางกันไว้เมื่อกี้เนาะนะครับ โอเคนะครับ ใน time frame day มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ใน time frame day จะเห็นว่าราคาเนี่ยครับเขาไม่ผ่าน swing high เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมราคามาติด2ครั้ง 2 คราแล้วนะครับ แล้วก็นะครับถ้าใครอยู่ในคอร์ส Super Hidden นะครับ อาจจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีความน่าสนใจในการพิจารณาเข้าเทรด sell นะครับ ราคาไม่ผ่านเนี่ย high เดิมเลยนะครับ high เดิมเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วมีการปรับตัวลง ซึ่งมันมีโอกาสมากเลยนะครับ ที่จะปรับตัว new low อีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ อาจจะเป็นภาพนี้นะครับ ถ้าราคาม้วนตัวขึ้นมาก่อนนะครับ เรานะครับอาจจะได้ sell ภาพนี้ลงไป 1 ครั้งเนาะเพื่อที่จะรอ buy ด้วย QM ของ Time Frame Day ก็ได้นะครับเนาะก็อย่างที่บอกเลยว่าใน Time Frame Week เนี่ยนะครับแท่งเทียนปิด Hammer สีแดงทำให้แรงขายเยอะนะครับ Demand Zone นี้ take action ไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ Demand Zone นี้ take action ไปแล้ว 1 ครั้งเนาะเราก็เลยจะรอ buy ที่กรอบราคาล่างนะครับสำหรับขา buy นะครับ แต่ว่าถ้าเด้งตรงนี้ขึ้นไปนะครับ QM sell ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน time frame ที่เล็กลงกว่านี้หน่อยนะครับ ปึ้งนะครับมา time frame H4 นะครับ ตรงนี้นะครับมี supply zone เนาะที่เขารับราคาเขาไว้ได้อยู่นะครับแต่ไม่ขอตีแค่ไส้แล้วกันนะครับ supply zone ของ time frame day นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะรอราคาม้วนปรับตัวขึ้นมาเนาะนะครับ ถ้าเราจะรอราคาม้วนปรับตัวขึ้นมา ถ้าเขาปรับตัวขึ้นมาณตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามากางหา QM sell ในการพิจารณาเข้าเทรด sell กัน แต่ว่าต้องอัปเดตนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้องเขาจะปรับตัวม้วนที่ตรงไหนนะครับ เพื่อที่จะ sell ลงไปรอ buy ข้างล่างกันนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โครงสร้างจะเป็นประมาณภาพนี้เนาะนะครับ จุด sell นะครับ เดี๋ยวไม้จะ set alert ราคาไว้นะครับ อยู่ที่ 77.2 นะครับ 77.2 นะครับ และ 18.29 นะครับ 18.3 ละกันนะครับ ปลายขอบบนเนาะนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ เราทำได้เพียงแค่รอนะครับ ถ้าถามว่า demand zone ตรงนี้น่าสนใจไหม demand zone ตรงนี้ถ้าจะเข้าจริง ๆ นะครับ แนะนำว่าให้เป็น QM buy เนาะนะครับ แนะนำว่าให้เป็น QM buy เนื่องจากอะไร เนื่องจากราคาถูกดันมาจากใน time frame ที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือ time frame day นั่นเองนะครับ เลยทำให้จุดที่เราจะเด้ง buy ที่ demand zone ของ time frame S4 ตรงนี้มันมีความเสี่ยงอย่างมากนะครับ มันมีความเสี่ยงอย่างมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอ confirm กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะตั้ง alert ไว้ทุกจุดเลยนะครับ ทุกจุดเลย 73.6 จุดนี้ก็น่าสนใจนะครับ 73.6 นะ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าให้รอเป็น QM แต่โครงสร้างหลักๆเนี่ยไม้เชียร์นะ เชียร์ให้เป็นภาพนี้นะครับ ถ้าตรงนี้จะเข้าเล่นรอเป็น QM buy นะครับรอนะครับ QM buy นะครับ เท่านั้นนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองน้ำมันเนาะวันนี้ก็เปิดต้นสัปดาห์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับเทรดด้วยความสนุกนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีเทรดสดนะครับ Telegram นะครับกับทาง Bravo นะครับ ใครที่เข้าไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันใน Telegram เนาะนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตาม follow แผนกันนะครับ ว่าแผนไหนน่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้ไม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ